สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบพ้อช่องมาดามบูคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้มาดามก็พาพี่พาน้องมาจัดผลไม้เพื่อที่จะเตรียมบูชาข้าวพระกันในคืนนี้ประมาณตี 3:30 นะคะ ตามเวลาท้องถิ่นเนาะ ถ้าเป็นเวลาเมืองไทยก็ประมาณ 9 โมงเช้าค่ะ เราจะจัดพิธีพร้อมกันทั่วโลกเลยนะคะ แต่ละประเทศก็เวลาก็แตกต่างกันไป แต่เวลาบูชาข้าวพระเวลาคือเวลาเดียวกันค่ะ มาดามก็เอาบุญมาฝากเพื่อนๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านได้มีส่วนแห่งบุญนี้ด้วยค่ะ อันนี้คือเป็นพิธีจัดผลไม้เพื่อที่จะเตรียมบูชาข้าวพระคืนนี้นะคะ ตี 3:30 ค่ะ ตื่นมาบูชาข้าวพระกันเนาะ ก็จะมีประมาณตี 3:30 แล้วก็ตื่นขึ้นมานั่งสมาธิพร้อมกันทั่วโลกค่ะ มาดามก็ผลไม้ก็ที่ซื้อไว้แล้วก็จัดเตรียมเนาะ เอามาจัดเพื่อที่จะบูชาข้าวพระค่ะ ก็ให้ได้บุญเท่าๆกันนะคะเพื่อนๆ ล็อกนี้ก็เป็นฝีมือของมาดามเองนะคะ เสร็จสรรพออกมาก็จะรูปร่างลักษณะแบบนี้ค่ะ แต่มีพี่คนที่อยู่ในวัดเนาะ มีเจ้าภาพท่านหนึ่งท่านก็แกะสลักมาให้มาดามนะคะ แล้วก็แกก็เอาหัวหอมหอมหัวใหญ่เนี่ยค่ะ แกะสลักเป็นรูปดอกบัวนะคะ มาดามก็เอามาประดับอย่างสวยงามค่ะเพื่อนๆ ให้ได้บุญด้วยกันนะคะ อันนี้เราก็จะประดับด้วย พริกแดงนะคะเพื่อนๆ ก็มีพริกแดงมีพริกจินดาเม็ดเล็กๆนะพริกจินดาแล้วก็มีหอมนะคะหอมแขก หอมแขกนี่ก็จะหัวยาวๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะ รูปร่างลักษณะก็จะ คล้ายๆกลีบบัวบ้านเรานะคะกลีบบัวสีม่วงค่ะ แล้วก็พริกขี้ฟ้า สีแดงค่ะพริกขี้ฟ้าสีแดง ก็เอามาเสียบเป็น รูปร่างลักษณะดอกไม้นะคะดอกไม้ที่ว่า บาน สวยงามค่ะ ล็อกนี้ก็เป็น เจ้าภาพอีกท่านหนึ่งแกจัดนะคะก็จะมีพริกจินดาเขียวแล้วก็พริกจินดาแดงนะคะแล้วก็พริกเม็ดเล็ก พริกชี้ฟ้าเรียกพริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะแต่นี่เผ็ดมากค่ะ แล้วก็มีหัวผักกาด มันก็ไม่เชิงหัวผักกาดละค่ะอันนี้มาดามก็เรียกไม่ถูกเนาะ แกก็เอามาแกะเป็น ดอกกุหลาบค่ะไอ้สีขาวๆที่เห็นนะคือมะเขือนะคะเพื่อนๆมะเขือที่เอามาจากบ้านเราเนาะแต่มันกลายพันธุ์ มาเป็นสีขาวแบบนี้ค่ะแกปลูกเองค่ะ แล้วก็มีมะนาวมีส้มเขียวหวานมีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ สีเขียวๆที่เห็นอยู่ด้านล่างนี่คือ กระเจี๊ยบนะคะแล้วก็มีพริกจินดาจินดาเขียวจินดาแดงค่ะ แล้วก็มีลาดิสค่ะสวยงามค่ะเพื่อนๆ ล็อกนี้ก็ เจ้าภาพท่านหนึ่ง แกจัดเนาะ ก็มะม่วงที่เห็นสองสีน่ะสีแดงกับสีเหลืองนี่คือมะม่วงนะคะเพื่อนๆไม่ใช่มะม่วงไทยละค่ะจะเป็น มะม่วง มาจากประเทศ แอฟริกาหรือประเทศอะไรก็มาดามก็ไม่แน่ใจนะคะ อันนี้ก็เป็น แกะสลักสีเหลืองแล้วก็เป็นฟักทองเหลืองนะคะเพื่อนๆฟักทองเหลือง ค่ะสวยงามค่ะ ก็นี่ก็เป็นดอก ผักกาดนะคะเป็นหัวผักกาดที่ บางคนเขาก็จะเอามาทำเป็นส้มตำนะคะเพื่อนๆหัวเนี่ย แต่พี่เขาก็เอามาจัดเป็น เอามาแกะสลักเป็นดอกกุหลาบสวยงามค่ะ ก็ตกแต่งด้วย พริกขี้ฟ้าค่ะ พริกขี้ฟ้าแล้วก็ หัวผักกาด สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดูแปลกตาดีค่ะ ล็อกนี้ก็จะออกโทนสีเหลืองนะคะ สวยงามไม่แพ้กันเลยค่ะ ก็จะเป็นพริกหยวกสีเหลืองนะคะ ก็ แคนตาลูปแกะสลัก แล้วก็มีส้มเขียวหวาน รอบๆก็ รอบๆนอกก็เป็นมะนาวเขียวนะคะ เพื่อนๆ เป็นมะนาวเขียวค่ะ นอกรอบนะคะ ก็จะดูสวยงาม จะดู แตกต่างกันไปนะคะ ก็มีมะเขือเทศ แล้วก็พริกชี้ฟ้าสีแดงนะคะ เพื่อนๆ ที่เขาเรียกลูกโดดนะคะ อันนี้ ตรงกลางสีขาวนั่นคือมะเขือนะคะ มะเขือเปราะบ้านเรานะคะ มะเขือที่เขามาจิ้มกับน้ำพริกนะคะ พอดีเอามาปลูกที่เมืองหนาวแล้วมันกลายพันธุ์นะคะ เพื่อนๆ ก็สวยงามทุกช่องนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ผลไม้ที่เราจัดบูชาข้าวพระค่ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้สดนะคะเพื่อนๆ แปลกตาดีค่ะ ดอกไม้เมืองหนาวก็จะ เป็นแบบนี้ค่ะ แพงมากนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกไม้สดนะคะ ไม่ใช่ดอกไม้พลาสติกค่ะ ก็จะดูออกแปลกๆนะคะ ชื่อดอกอะไรมั่งมาดามเองก็ไม่รู้จักชื่อดอกไม้นะคะ แต่เขาจะดูแปลกมากค่ะ อันนี้คือดอกไม้เมืองหนาวค่ะ ดูสวยแปลกตาดีค่ะ ดอกกุหลาบนี่ก็ดอกใหญ่มากค่ะ หอมนะคะ เพื่อนๆ เก็บภาพบรรยากาศในวัดมาให้ชมกันเนาะ แต่ละคนแต่ละท่านการจัดงานฝีมือก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็สวย แตกต่างกันไปค่ะ ดูแล้วก็เจริญหูเจริญตา ค่ะ เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ ภายในวัด มาให้ พี่ๆน้องๆได้ชมกันเนาะ ดอกไม้ก็สวยค่ะ ผลไม้ก็สวย อันนี้ก็เป็นพิธีบูชาข้าวพระ ซึ่ง ทางวัดก็ได้จัด ติดต่อตลอดต่อเนื่องกันมาก็50กว่าปีแล้วนะคะ ทุกอย่างก็ประณีตสวยงามค่ะ อันนี้คือดอกไม้เมืองหนาวค่ะ เก็บ ภาพบรรยากาศ มาให้ FC ได้ ชื่นชมกันนะคะ นี่คือดอกไม้เมืองหนาวค่ะ สวยแปลกตาดีค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ